เอาเลยครับผมก็กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เรากลับอยู่ใน อุ้ยเจริญ ไม่ไม่ใช่เจริญนะ วันนี้เรากลับอยู่ใน Minecraft Survival สองพันยี่สิบห้า ซีซั่นที่เจ็ด part ที่เก้า
ยุ้ย
เก้าปะวะ อะไรแม่
ไม่อาบน้ำอ่ะ
อัดคลิปก่อน เอาไปที่ร้านด้วย เพราะวันนี้เอาไปไม่ได้เอาพรุ่งนี้ โอเค
ลูกเอาไว้สักที่นะ จะได้ไม่ต้องหอบไปหอบมานะเทียน แม่ไม่ไหวจะหอบนะ
เทียนหอบเองจะเป็นไรไป
มันไม่ได้หลายอย่างต้องถือ
เวอร์เวอร์
หอบไปนักหนา
เอา ก็คนอยากใช้อ่ะ
ก็ให้มันไว้สักที่หนึ่งเลย
แล้วคนอยากใช้สองที่ไหม เอามาอัดคลิปต่อ โอเค มาเดี๋ยวเราเก็บของก่อนนะครับ เก็บ วันนี้เรามาทำสวนกันดีกว่านะครับ ไม่ ไม่ต้องเหมือนขนาดนั้น ไม่ใช่แบบนั้นนะครับ กูเอ่อกาเบี้ยวนะครับ ยี่สิบล้านน่าจะมีให้เห็นนะอัปเดตหลังจากเนี้ย โอเค มา วันนี้เรามาหาข้าวกินกันสักหน่อยนะครับผม โอ้ผมก็ดันคราฟจอบเหล็กมาซะด้วย เดี๋ยวสักครู่นะครับ ขออนุญาตปรับตั้งค่าผ่านปุ่มจอแป๊บนึง อืม ลืมปรับเลย
ไม่ใช้ดีแม่ซื้อมาใช้มั่งเหรอ ร้อยกว่าบาท
อืม มันก็ใช้ดีไง เปิดแล้วกระตุกเลย ปิดเถอะ ถ้าเปิดแล้วกระตุกก็ปิดเอาดีกว่า โอเค มา เอ่อ ชูการ์เคนไม่ต้อง เราเอาเมล็ดก่อน โอเค อือหือ กระตุกได้ยังไงเนี่ย เออ แล้วเราอยู่บนเขาแล้วเราจะหาน้ำมาจากไหนล่ะเนี่ย ค้างไปแล้ว อืม ก็คงมีวิธีเดียวแหละนะครับ ก็คือการลงไปหาแหล่งน้ำเนาะ แหล่งน้ำที่ค้างมันก็จะเป็นอย่างนี้ กลิ่นอะไรนี่มิ้นจัง ใช่ไหม ไม่ตอบอ่ะ <laughs> โอ้ นี่พัมกินนะครับผม ไม่เอาก็คงไม่ได้ ค้าง คลิปนี้อาจจะเห็นว่าลงตอนเช้านะครับ ถ้าใครดูก่อนไปโรงเรียนก็ วันนี้หวังว่าจะโชคดีนะครับ สำหรับการไปเรียนเนาะ ขอให้ไม่มีการบ้านเยอะแล้วกัน แต่ถ้าเรียนคณิตก็ทำใจนะครับ เพราะพรุ่งนี้ผมก็เรียนเหมือนกัน <laughs> พรุ่งนี้ก็คือวันที่ลงคลิปนะครับ พอดีว่าวันนี้อัดวันจันทร์เนาะ ตอนแรกว่ากะจะไม่อัดนะครับ จะพักเนาะ แต่ว่านั่นแหละ ก็พักนะครับ เอาไว้ลงคลิปตอนเช้าเนาะ เนื่องจากตอนนี้ เอ่อ อนิเมะผมยังไม่จบเลย ยังเหลืออีกภาคหนึ่งนะครับ เดเดทอะไรอ่ะ พิชิตรักพิทักษ์โลกอ่ะ นะครับผม ถ้ารู้จักคุรุมิกันก็คงเข้าใจ อืม นั่นแหละ เหลือภาคเดียวนะครับ ก็จะจบแล้วด้วยนะ เพราะฉะนั้นก็หลังจากพ้นวันพรุ่งนี้ไปนะครับ ก็เดี๋ยวกลับมาลงคลิปตามปกติเหมือนเดิมเนาะ เพราะว่าไม่ ไม่มีเรื่องอะไรจะให้ดูละ นอกจากว่า เออนะ เราแบ่งเวลาได้ครับผม เราจะมานั่งดูอนิเมะกันนานเกินก็ไม่ควรนะครับ แล้วควรที่จะแบ่งเวลามาดู เอ้ย เรามาอัดคลิปให้คนดูดูกันบ้างนะครับ การบ้านก็อย่าลืมทำกันด้วยนะครับ <laughs> หยอกหยอก ทำกันแล้วใช่ไหมการบ้านน่ะ ถ้าไม่ทำก็จับมือนะครับ อ่ะหยอกหยอก เสร็จแล้วการบ้านน่ะ ทุกอย่าง วันนี้โชคดีนะครับ ของผมคือคณิตศาสตร์ครูที่สอนเขาไม่มาเนาะ แต่ให้ครูคนอื่นมาสอนแทน แล้วครูคนอื่นคือแบบเป็นครูภาษาไทยอ่ะ โหโคตรโชคดี ไม่น่ามีอะไรดวงดีมากกว่านี้แล้วเนี่ย แล้วผมขึ้นมาถูกได้ไงเนี่ย อ่ะ มา เดี๋ยว เอ่อ เอ่อ ขวานพวกพวกต้องใช้ดาบไม่ขวาน เออ ขวาน อ่ะ นอนก่อนดีกว่า โอเค มา เดี๋ยวเราจะทำน้ำ infinity กันสักก่อนนะครับ ทำนอกบ้านดีกว่าเนาะ อย่าทำในบ้านเลย รกนะครับ เราจะเอาด้านนี้ดีไหมเอ่ย หรือว่าด้านนี้ เอ่อ ด้าน ด้านนี้แล้วกันนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราจะทำน้ำ infinity กันตรงนี้แหละ เสียดายมันไม่สามารถเปิดไอ shader ของเกมที่มันแบบให้มาได้ ไม่ คือสเปคมันไม่ตรงนะครับผม เศร้าเลย ไม่เป็นไร อาจจะมี shader มาแทนกันได้นะครับ อย่างน้อย shader ก็ไม่ตกงานขนาดนั้นนะเนาะ <laughs> ไม่โดน Microsoft แย่งงานไปก็เหอะ โอเค เก็บพื้นที่ก่อน เอามา เดี๋ยวเรานับกันเลยดีกว่านะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ข้าง เยี่ยมเลย ทุย โอเค ไป พรวนดินครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ โอเค แล้วก็ฝั่งนี้ หนึ่ง สอง เออ สาม สี่ โอเค ครบแล้ว ต่อไปฝั่งนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อะไรอะ เลอะเทอะนะครับ อย่าไปหาเล่นมุกเนี้ย ปัญญาอ่อน <laughs> ปัญญาอ่อนผมยังเล่นอ่ะ เออน่ะ สติไม่อยู่แล้ว วันนี้ บนแคนตะลวยของตัวแทน เนี่ยมันอยู่ในหัวผมตลอดเลย ไม่รู้อะไรเหมือนกัน กี่โมงแล้วครับเนี่ย แป๊บหนึ่งผมเช็คเวลาเอง หุย อัดคลิปตอนสามทุ่มนะครับ ตอนนี้สามทุ่มยี่สิบเอ็ดแล้ว คลิปเพิ่งแปดนาทีเองเหรอครับเนี่ย มันดูแบบสั้นๆเหมือนกันเนาะ แต่ก็นะ โอเค อ่ะ ตอนนี้เราได้ฟาร์มข้าวมาเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเคลียร์พื้นที่เพิ่มเติมสักนิดหนึ่ง เพื่อทำให้มันไม่แบบไม่รกเกินอ่ะ มันไม่ใช่ไม่รกหรอก ป้องกันให้พวกแบบพวกสัตว์เหยียบ อ้า พวกสัตว์เหยียบอะนะครับผม มันไม่ดีอะ อืม เมื่อ เมื่อกี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ อืม ไม่มี เสียง เสียงเมื่อกี้ก็ ก็ไม่มีเหมือนกันนะครับ <laughs> เออนะ ผมเพิ่งใช้แป้นพิมพ์กับมือถือเป็นครั้งแรกนะครับ เพราะฉะนั้นอาจจะยังไม่ชินมากหรอก ปกติใช้ในคอมนี่ชำนาญเรียบร้อยแล้วนะ แต่ในมือถือนี่มัน มันแตกต่างกันอะ เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโดนอะไรอะ โดนหมาแล้ว โอ้โห แกะแถวนี้ น่าสงสารจริงๆนะครับ แกะแถวนี้แม่งเถื่อนนะครับผม ไม่ใช่ มันต้องหมาดิ เออ ใช่ไหม หมาแถวนี้แม่งเถื่อนนะครับ โอเค ซึ่งตอนเนี้ยเราได้ความเป็นอยู่ครบแล้วนะครับ ทั้งอาหารทั้งบ้านเนาะ เอ่อ บ้านไม่ ไม่ใช่อาหารนะครับ อย่ากินเข้าไป เพราะมันจะอร่อยมากนะครับผม หยอก อุ้ย เอ่อ ตอนนี้นะครับผม เอาขวานก่อน ตอนนี้ ตอนนี้ ผมว่าเดี๋ยว เอ่อ พาหน้านะครับ เดี๋ยวเราจะไปตามหาหมู่บ้านวิลเลจเจอร์กันเนาะ ว่ามันมีอยู่จริงไหมสำหรับที่นี่นะครับ สิ่งสถิตอยู่ที่นี่นะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปหา obsidian เพื่อมาทำประตูนรกกันนะครับ เพื่อลุยเนาะ อันนี้ไม่ได้ลงเหมืองนะครับ ตอนแรกว่ากะจะทำไปเหมืองแร่ใช่ไหม แต่ว่าเดี๋ยวค่อยทำกันดีกว่าเนาะ เพราะถ้าทำมันต้องใช้อุปกรณ์ในการทำเยอะนะครับ มันต้องใช้การตกแต่งอะไรที่มันสวยๆอะ เออ ผมเน้นแบบสวยๆอะเนาะ มันก็ไม่สวยขนาดนั้นหรอก แล้วก็พอได้อะ เออ เก็บไป เออ อะไรมา
ไม่ไปอาบน้ำเหรอลูก
บอกอยู่ว่า <laughs> อะไรเนี่ย ไม่ได้ใช้ครับผม เดี๋ยวก็ไม่แน่นะ โอ้เดี๋ยว โอ้ไม่น่าเจอแล้วแหละ โอ้โห ไบโอมต้นโอ๊ก ไบโอมโอ๊กนะครับ ไม่แน่ ไม่แน่ อาจจะเจอก็ได้ ใครจะไปรู้ใช่ไหม เออ เออ ใครจะไปรู้ว่าเกมมันจะค้างอะไรขนาดนี้ ไม่น่าเจอแล้วผมว่า อืม ไม่ ไม่ ไม่เจอร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว เออ เอาไงดี ไม่น่านะ ผมว่าไม่น่าเจอแล้วนะ เพราะว่ามัน อันเนี้ย เออ เดี๋ยวผมลองสำรวจดู เอาเองแล้วกันนะครับ สำหรับ part หน้าเนาะ เดี๋ยวเรามาสำรวจพร้อมกันดีกว่า <laughs> อะไรของผมเนี่ย อืม เดี๋ยว part หน้า เดี๋ยวเรามาสำรวจพร้อมกันนะครับ เรามาตรวจสอบกันดีกว่าเนาะว่า สถานที่ในไบโอม เอ่อ อะไรนะ อาคาเชีย นะครับผม มันมีอะไรบ้างนะครับ ผมไม่ค่อยเข้าไบโอมเนี้ย ลืมชื่อนะครับ เข้าแต่ไบโอมโอ๊กอย่างเดียวอะ เดี๋ยวจะเชื่อ
วันนี้วันอะไรอ่ะ
วันนี้วันเสาร์มั้ง
ไม่ได้ดูมั่งวะ
โอเค เอาเป็นว่าในคลิปนี้นะครับ ก็ต้องจบไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันเนาะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์แชร์ subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ คลิปนี้ลงตอนเช้า อย่างที่บอก อย่าไปโรงเรียนสายกันนั่น
ครับเรามีข้อมูลว่าชายสามคนเนี่ยอาจจะเดินทางไปที่วัด
อืม ไป เจอกัน part หน้าครับ ลักกี้
อยู่สามแห่งเลยนะฮะเพื่อขอข้าวกินแล้วก็ใช้เป็นที่หลับที่นอนวัดแรกคือวัดคำแสน